ไอ้
ยายกินข้าวยาย
จักสิเฮ็ดหยังสมองบ่สาม
ล้างถ้วยล้างบวงแล้วก็กินข้าวพี่น้อง สิไปมาหุงกับอีแม่อีกนั่น
น้ำปลายังบ่มี
ประมาณจะกระสอบน้ำมาหุงเลยเนาะ
ความหนึ่งก็
ชาทำเชฟมาก
ประมาณ20
แล้วกินข้าวแม่
แม่กินแล้วแล้วกินโลด
แม่กินข้าวไหม นะ กินข้าว
แม่กินข้าว
โดยเขาเพิ่นแม่จูบใจ
นี่นี่นี่ปากข้อแม่
โดย พ่อวะ ต้องจางให้พอ
บอสูศรีสะเกษนั้นยังมาบ่ทันฮอดบ่เดี๋ยวนี้
ฮอดอุบลแต่เช้าแล้ววะ ไปต่อเราจากอุบลมา
3 ชั่วโมง
แกงปลา เอาไปตึกหน้าฟอมินี่
อันนี้ซุมนี้ ดูว่า
เลือแต่มื้อนั้นบ่วะ
กูว่าแต่มื้อนั้นกูว่า
แต่มื้อนั้น เสร็จลาบติมื้อนี้
ปลา100 โลจากสิหน่อยลายสันใด จากตอนที่ งานแจกพอละลายอันนี้ตอนนั้นนะ
ทอดเบิดมื้อได้มื้ออื่น
หอมมาบ่ขึ้น
ถามกันอะไรพี่น้องมานบ่
มันเชื่อมันจะไว้มือเลย
มากอกกินใช่ไหม
จะเลย
ก่อนในตู้ในตู้
ในตู้กลับไปดู
ดาม ดาม ดาม
กินข้าวยาย
แล้วเดี๋ยวเพื่อนเย็น
ดำเลย ดำ ดำบอยห้องมึงยัง ว่ากูห้องเดี๋ยวมาไว้เดี๋ยวเสียแค่ยาวกูจะตาย
เฮ้ย อัน พักกระเด้าก็มากอกนะออกวะเอาออกเด้อ จากสุกแสนเนาะ
เออเอ็งช่วยเขาเฮ้ย
เรือนี่ได้ดิ ได้แหละ
เอ็งช่วยเขา ลองจกออกเด้อที่เขา
คุณเอากินแล้วข่าวแล้วก็
เดี๋ยวคันป่าแล้วก่อน เฮ็ดกินช่วยคนกินก็
ปลากินข้าวปลาแล้วก็ได้สวย
แม่ ขี่รถมาบ้านไปเที่ยวกับอาลี
เอา
ไปขี่ไว้
อืม
ว่าสิบอกมันมาเห็ดเวียกซอยนี่ ห้องอีต่วนไปแผ่ไปแผ่ไปถามมันดิ
เออ
มึงมีเฟซมันอยู่มึงก็ส่งข้อความไปบอกมันเร็ว เอาให้จับมาซอยเวียกเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ มาผักสีผักไข่ซอย ไปซ้ายมันหน่อยไปซ้ายมัน มันจะไปเห็นงาน
กินข้าวแล้วแล้วกันน้ำเบิ่ง ปลามังหุงกับแม่ซ้อนไทยแม่ ซ้อนกัน
นั่งแดดแดดตักเว้ย
ยับไปวาง
เอาไปผูกไปผูก นะ คันคือข่อยจมแต่เฮิงเลยได้นะ บ่ได้ไปนั่งนะข่อยก็ลืมขึ้นซะ
พี่อ้วนมาส่งหมอแม่
โดย
ไปเข้าโรงเรียน
แม่นค่ะ
เอาเด้ออย่าพาเด้อขอยเอาบาทนี่ก่อน
เอาไปมองได้เฮา พูนบอก
ไปวางคันนั่นใครกลัวบ่จักเอาจังซี่
ได้นะนี่เด้นี่นี่เด้วางนี่บ่มีดอก
โอ้ยมันกระแดกคือเก่านั่นแหละวัน
ทางข้างนอกนี่เนาะมันก็แดด
อ้าว
เอาไปหาที่นั่นก็แดดไล่เฮาเข้า
ไปสาไปสา
นั่นแหละเอาแต่เคียงนะเนาะ เอาแต่เคียงมานี่
บ่ได้เคียงสิตั้งบ่ได้เอา
เอาปลาไปน้ำเนาะ
บ่ได้เจ้าสิไปตั้งใส่ใช้
บ่ได้ยอมนะได้
เออเอาเขาไปหลอมตัวนั้นคือไปหา
เอาไป
หาก่อนเอา
เด้อไปมันแก่นี่แหละ
ไปบ่แก่เลยหาไปโลด
ยกหลายคนได้นี่มันหนักปลาได้นี่
อ๋อบ่ได้
เอามา
บ่นักบ่ได้ดอกคนสาวประกอบเนาะ
เลย
เบาๆหนึ่ง
นี่เอาเขาไปนี่
เออมันล้มมาคนเลย
เอาไงกัน
เอาไปห่มไผ่
บ่นี่แหละมันห่มมันจะห่ม
ศิลาปลาก้อยปลาใส่สมบักม่วงพี่น้อง ม่วงกระซอนะ
หัวกระซ้อคันพี่น้องเอ้ย
ปลาเลิศ สุดๆเลยคือ
ไม่น่าอย่าง
อะไร
ปกติเลยพี่น้องนี่นะ
เอาไปพูดว่า
ไปผูกไปผูกไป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 
ก็บอกว่าบ่ได้ปั้นหนาค่ะ บ่ได้ปั้นหนาค่ะ
มันบอกแล้วตั้งควบกูน่ะ
ไปแล้วกันชิโจ้ไม่จะโหมรถมากัน กระล่ารถมากัน
ไปวางนั่น
สิก้อยเอาบ่หรือสิจ้ำเอาได้แล้วแต่ มักได้ก็เฮ็ดให้ได้นะ
ก้อยเลยจ้ามป้าในคุณพี่คะ ก้อยกับก้อยจ้ำกับจ้ำแต่น้องบอกกินดิบ
หนูบ่กินดิบบ่
ฮะกินรส
หนูกินแต่ปลาคอดิบ
ปลาคอดิบ
อีร้อยกินแต่ปลาคอดิบพี่น้อง
กับต้มปลาคอใหญ่ ปลาคอดิบกับต้มปลาคอใหญ่
ใส่ลายอยู่
ใส่ที่เวอร์
เนี่ยหมากเลยนะ
ถึงมาว่าแต่โน้เท่ามากนะนะ
เจ๊ก็หมากคือกัน
ค่ะนั่นแหละค่ะมากเบิดบ้านเบิดเมืองนั่นแหละ
ก็เลยบ่ได้
ก็เลยบ่ได้
เพื่อนบ่ได้
ซาสุดสิไปเอามา หุ่งก่อนพี่น้อง
มันจะน้อยกว่าท่าน
แค่แล้วแม่ ไป
ไปวะ
หากระสอบก่อน มาสิไปเอา มาหุงยังไม่ได้ไปเอาพี่น้อง จะน้อยหนึ่งก่อน บ่หนูเห็นผู้ใดก็ข่าวน้ำบางหนึ่งนี่นะ เห็นผู้ใดขี่รถอันสกูตเตอร์ข่าวน้ำบางหนึ่งนี่วะ
ล่างรถล่าง เอามีบ่มี
อ๋ออย่างอีทพาข่าวน้ำ เอ้าผู้ใดมาพาข่าวน้ำเลยวะ
คนใกล้งาน
คนไกลงาน ไอ้บ้างอาจจะปนีมาฮอดแล้ว ยายดาวพี่น้องมาสอยงาน อาปานบ่เห็นลูกอีแม่ก็ได้
ตัดก้นตัดหัว ตัดก้นตัดหัว
จอย จอยเขาตัวว่างลงไปสู่กระเตาเด้ออยู่ลุง
มีดอยู่ไหนเด้เอามาเนี่ย
จมออกมาลูก
โอ้ บ่มีดอยู่ไหนพุ่นนะ เฮ้ยพี่เขาออกมาพี่ละ กินน้ำเย็นพี่น้อง แม่นางมอสก็มาแล้ว
มันอยู่พื้น
เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อะไร มือค่ะมือค่ะ
อ้าวเหรอ เมื่อวานเดี๋ยวฉันลืมตัดออก ฉันโลกไปเลยเมื่อวานนี้นั่น
อะไรเธอทำร้ายฉัน เป็นแต่สั่ง
ค่ะเลขนี่ผมถือ3416ออก26 สำหรับเป็นตัวสร้างเฮ้ยซื้อสิออกฉันก็บอกออก
ซื้อ16ออก26
เออจะประจมเสียดายอยู่ แต่หูละ10,000ผู้ใดเนาะถือก็ได้แล้วได้800,000น่ะนะ สิออก16ก็บ่ออก16
ทอนไหม
ทอน5ค่ะ
นี่เป็นต่อบ่
เป็นต่ออย่าคู่ว่าเด้อ
ติดเด้อ
เออ
กินน้ำเย็นก่อนพี่น้อง ซาซี่ อีแม่บ่ได้ใส่แขนยาวเลยบ่
ใส่กับเมื่อไปเอา
เอามาแม่เอา มาแม่เอาก็ได้เพราะมันฮ้อนแดด
โดย
ใส่แขนยาวเฮาสิไปเวียกพี่น้องไปเอาหมากหุ่ง
ไปแข่งแดดด้วยพี่น้อง
อยู่บ้านอันบ้านห้วยม่วงบ่แม่
บ้านห้วยม่วง
บ้านไกลเติบเลยนี่เนาะ
บ้านห้วยม่วงให้เขากาเขาเก็บแล้วซะก่อนแม่เทศนะเขาโทรบอกเขาไปมันสิได้
ไปเพื่อมา เออโอเคเฮาจะบ่ได้ถาเนาะ
ถ่ายคลิปโลด บ่ได้ข่าวไปให้ครับ
เบิ่งทั้งก็มาเบิ่งทั้งนี้พี่น้องมันเฮ็ดหยังมัน โว้ยผู้ใดน่ะ
นี่นั่งสไลด์ใส่ลูกนั่ง
คุณพี่คนสวยมาแล้ว
ไปมาแต่ว่าที่ได้
นอนพี่แล้วว่ามื้อนี้นะ
นอน
นอนบ่
เจดาวดอก
นั่นน่ะ
กินหางไว้หัวสิเมื่อก่อน
มื้ออื่นมาใหม่
อืม ยายสุกัญญาก็สิมามื้ออื่นบ่หรือมื้อใด
เฮ็ดก็มาอีก
แนวเฮ็ดน่ะบ่อึดค่ะแนวเฮ็ด
ก็สิอันเมื่อน่ะลูกของเรียนดิ
อ้าว
บ่อยากให้มันนั่น
ไก่มาแต่ไสบัดนี้
มื้อนี้วันพฤหัส
ว่า
เข้าอีกมื้ออื่นซะก่อน มื้ออื่นก็วันศุกร์วันเสาร์จังมานอนที่
ใหญ่จันตือ
วันเสาร์ก็มื้องานแพ้วันเสาร์ก็ได้
มานอนที่มื้อลำเลือกนะ
อืม
เอามากลางเย็นนะเฮาก็สิเมื่อ
ไปเอากระชามา
เที่ยวเอา
คันมาละใช่กูโลด
อิหยังสองเสี่ยวนี่บ่
สบายดีพี่น้อง
ฮะ
เอาน้ำยังอีกคือเป็นสี
พูพูพูอยู่พู
น้ำสีหยัง
น้ำสีผสม <laughs> ยายเนาะอย่าคือสีอันยาเย็นนี่นะ
นี่คือสีชาเย็น
ยาเย็นบ่มันเป็นแบบน้ำคือน้ำต้ม ใบไม้นี่น้ำผักหนอกนี่
เอามาหักไว้น้ำหลดหยอดยืมหลดไว้น้ำหลด ลูกเอาใส่กระตามัน เดี๋ยวน้องมันก็มามันมา
อีน้องสีงามนะ
เต่า
เออน้ำ คือเป็นสีนี้ว่าซั่น
ผสมสีเขียว
สไปบ้าบ่ข้อแตกจุใส่บ่มีน้ำสไป
แม่นบ่ได้กินยาเดี๋ยวตะกี้กินยาดู
โอเคพี่น้อง ขนาดจะเก็บแล้วแล้วนะพี่น้อง ท่านี้ก็ลวกปลาสีเห็ด จ้ำ
ว่าต้องบอกกล้า
ยอมเอาอ้วน
แก้มเค็มหนาใส
ทางแม่ข้อยขั่วขี้ปลา เฮ็ดแจ่ว บรรยากาศรวมๆก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ก็หลายคนแล้วมามื้อนี้เนาะ มาซ่อยกัน มื้ออื่นก็ มื้ออื่นห่อข้าวต้มขนมแม่เนาะ มื้ออื่นแฮงกะยู้ข้าวแล้ว มื้อฮือแฮงกะ
มื้อฮือแฮง
ฮับแขกซ้ำอันนี้ โอ้
บ่จักฮับแขกฮับหยังแล้วมื้อฮือ
โอเคพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทีมงานบ้านสีเขียวทุกคนแหน่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวไปเอาหมากหุ่งก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะ